ใครตก
บึ้มบัมซัมเบ้
รถกูพัง
เฮ้ยนั่นเลย
ถูกเว้ยมึงหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
กูตีอยู่กูตีอยู่
โดนปืน
ตีอยู่
ตีใครวะ
แย่งสกิน
แย่งใคร
ไม่รู้เนี่ยแย่งได้ไงได้ไงแย่งห่อศพพวกเราได้อยู่
ไอ้จุก
อ๋อ
ไอ้จุกไปเร็วจุกเท่
ไอ้เหี้ยรถกู
แย่งกันเองแย่งกันเองเราอยากได้ไหมพี่ยิงข้างหน้าเลย
จุกพี่ได้อยู่อ่ะพี่จุก
ได้จุกได้ จุกอยู่รถโกงรถโกงกันรถ
โอ้โหไม่มีรถกลับทุกรอบเลย
แตก ไม่โดนนะ
ขัดขาไว้ขัดขาไว้
โย
ขัดขาไว้อย่าอยู่กับกูอย่าอยู่กับกูไอ้จุงเป็นสะพานปลาดิ
ไป
อยู่ไหนโจ
ไปดีตี
เฮ้ยขวา
ช่วยโจโจ
สะพานปลาไปตบรถตบรถไอ้เหี้ยโกงโดนเลือนโดนเลือนเอาไอ้เหี้ยตีเลือนเอาสะพานเลย
ไหนอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ลวง
ไปทางไหนเนี่ย
เอาสะพานเลย
ไป
ไปไหน
รู้เรื่องไหนโจ
ไอ้เหี้ยตีเลือน
มึงวิ่งไปไหนวะ
ไม่รู้เรื่อง
ยิงดิยิงดิแฟง
กูไม่ให้กูไม่ให้รถกูรถกูรถกู
พี่ตีเลือนเว้ยคนเด้งเว้ย
ตีกดเคสดิพี่ตีกดเคสหน่อยอยู่ไหนวะ
เอ้ย
น่ะ
ไอ้แฟงไปเอามา
เด้งพ่อไม่ใช่
ไอ้แฟงไปเอามาดิเดี๋ยวกูยิงให้
ใครไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ใครไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้
กูโดนนะ
จะยิงทำไม
เดียวกันน้องแกงเดียวกันเดียวกันไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
พี่ตอนนี้พี่สวยพี่สวยครับพี่ชาย
ล้ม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 เอ้ยไม่ล้มไอ้เหี้ย
ไปช่วยพี่ชายผมมาแล้ว
พี่ตอนเฮ้ยโดนอีพีเหี้ย
ผมไปช่วยพี่อ้อนอยู่ไหนพี่
โอ้ยพี่
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปช่วยครับ
ดียอดดี
ไม่ตกลงมันต้องไปไหนกันแน่วะ
อยากได้
ไปดีดีเนี่ย
โทษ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 
โทษแล้ว
บอกอยู่สะพานปลาจุก
ได้อะเฮ้ยใครชนกูวะ
อยู่แล้ว
จุกมึงยังถือศพอยู่ไหมเนี่ยจุก
เกิดแล้วเขาเตือนแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เหมือนจะมี
โอ้ยเหี้ยพี่จุกตายคุย
เอ้ยพี่ต๊อด
อยู่แล้วผมเอาให้พี่อยู่แล้ว
มึงสวนกูดิกระจอกอุ้ย
ไปสวนที่เดียวพอนอนยาวด้วยไม่ชุบด้วย
แกงเลนโหน้องชายโอ้ยทีเดียวกันชุบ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 เออขอโทษขอโทษเร็วมามามาเร็ว แกงเลนเร็ว
มันจะไม่มีใครได้ทั้งนั้นถ้ากูไม่ได้
เอ้ยใจเย็นใจเย็นชุบพี่ต๊อด
เอาไปผมจะเอาไปให้เนี่ยยิงไหมอ่ะ
เหี้ยกูไม่ได้มึงไม่ต้องได้ไม่ต้องได้กันสักคน
มาดิสัตว์
ต่อโยน
ชุบดิน้อง ชุบหน่อยน้อง หลุยเอาชุบหน่อยดิเอ้ยชุบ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 
ไปแล้วไอ้เหี้ย กูเจอคนเล่าทำร้ายแล้วตอนนี้กูเจอคนเล่าทำร้ายแล้วกูเจอคนเล่าทำร้ายแล้ว
มึงเอาคนดิ
โอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ย
นี่ไงพี่ตอนพี่ทรยศเป็นไงพี่หักหลังพี่ฆ่าน้องไงพี่
ฆ่าน้องอะไรพี่ชุบน้องอยู่
โอเคพี่ แล้ววันนี้พี่ฟ้องอะไรให้ลุงฟังอีกอะ
ไม่มีนะ เอ้ยอยากเล่นกับบาร์บีคิวอ่ะที่บาร์บีคิวอยู่ไหนวะ
อยากเล่นกับมัน พี่เลออนยังมีชีวิตอยู่บ้าง
มันไปได้ไงเนี่ยมัน EMP เนี่ย
ซ่อมกันไอ้บาร์บีคิวอยู่ไหนวะมันกระทืบมันนี่หว่า
ไอ้แฟงมีกาแฟแฟง
ไม่มีครับพี่ชาย
มันไม่มีเลยว่ะกาแฟ
ขึ้นพี่
มีกล่องไม่มีแล้ว
โอ้พังอีกแล้ว
โอ้ยเฮียสตาร์ทรถดับ
รถบัส
โอ้ยเสียง
พี่นั่งไว้เลย พี่นั่งไว้
ขอซื้อกาแฟด้วยคนได้ไหมครับ
สวยตรงนั้นพี่ถอยเลยนะพี่ถอยเลยนะถอยเลย
ไม่ได้ยังไม่ไปไหนเลยรถไม่ซ่อมรถไม่ซ่อม
เตรียมถอยนะเตรียมถอย
ให้เอ็ด
ไอ้สะพานปลาสะพานปลา
ขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องถอยหรอกหมดแล้วอีพีสะพานปลาใช่ไหม
สะพานปลาสะพานปลา
ไม่มีกล่องว่ะ
ไป let's go
เอ้ยใคร
ไป
เลย
เอางั้นกูชนเลยนะกูเต็มบบเลย
ตรงไหนวะ
กูเอาเองแต่ว่า
ชน
เต็มระบบนะไอเรื่องเต็มระบบกูเอาเอง
ตรงสุสายอ่ะ
นี่ตรงนี้
พี่จูรอก่อนไอ้เหี้ยรถมา
ปลานี่ของส้ม
เอาดิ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 ลงไปเอาดิ
ได้แบบเหี้ยอะไรสัตว์
เอากันแล้วไป
เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร
อะไรนะพูดดังๆดิ
ไอ้สัตว์โดนเลย
อะ
ขอซ้อมโซ่
ไปถึงยัง
ไปยัง
เสียงมึงเบาอ่ะ
อยู่ข้างในนะ
เป้าหมายเลยพุ่งชน
มึงไม่ช่วยกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่อยากได้กันจริงไหมเนี่ย
ตีเราอะ
ไอ้เหี้ยมีกูยิงอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
กูกำลังไปเว้ย
ไม่คม
ตรงไหน
ในสะพานปลาเนี่ย
ไอ้เหี้ยชิโร่มันยิงกับกูอยู่อีก
ไม่ใช่ผม
โลมันจอดมาข้างหน้า
มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้ว
เดี๋ยวใครที่ทำตัวเป็นศัตรูกูจะทำให้มันรู้ว่ามันคิดผิด
เอาใครตก
ไอ้จูมึงเอาไปดิ
โอ้พี่ชายใหญ่เต็มบก
เอาอยู่เอาอยู่
ไม่เอา
เฮ้ยไปเอาไปแล้ว
อุ้ยเอา
เอารถเป็นไรเนี่ยใส่หน้ากากก่อน ขับเองขับเองขอขับเอง
เอาผมไม่ได้ขับนะ
มึงบ้าไม่ได้
ไปเลสโกบึมบัมซัมเบ้
อะไรช่วย
เขียวน้องเชล
บึมบัมซัมเบ้
เขียวน้องเชล
<laughs> เฮ้ย
สวยสวยไปพุ่ง
รถสีไข่รถสีไข่รถสีไข่
ไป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 
ต่อเอาศพมาเอาศพมา
เออใจเย็นน้อง
เอาศพมา
โอเค
ไอ้เดินกับรถกูไอ้เดินเออไปเดิน
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
เหี้ยรถน้ำมันหมด
บึ้มบับซับเบ้
รถกูพังแล้วเนี่ย
เดียว วัดเองยิงพี่ไปเนี่ย อ่ะ
สวย
เลย
สวย สวยเอาเลย สวยบึ้มบัมกันไป
แย่งดิแย่งกันหน่อยพี่แย่งกันหน่อย
บึ้มบัมกันไป
หน้านี่มึงนะ
ไอ้เหี้ยลีโอไอ้สัตว์เหี้ยหลุย เหี้ย
แย่งหน่อยแย่งหน่อยพี่จุกแย่งหน่อยตัดให้แล้วพี่จุก
มึงยิงไอ้พัดดิมึงยิงไอ้พัดดิยิงไอ้พัดหน่อยดิ ไอ้พัดชนรถอยู่นะ ตอนนี้น้อง
ไอ้จุกไอ้จุกไอ้ควายเอ้ย
ลือฟัง
เอาพี่ไม่ขับเหรอ
ได้ได้
พี่ขับเลยครับพี่ชายทางถนัดพี่เนี่ยเนี่ย บึ้มบัมทำพี่ กูไม่ได้ขับนะกูไม่ได้ขับนะกูไม่ได้ขับนะกูไม่ได้ขับกูไม่ได้ขับ
ยืมรถคันนี้ได้ป่าวะ
โอ้
เอาแม่งคันนี้เลยแหละ
โอ้
ยืมเขาได้ปะ
เจ้าของมันไปไหนไม่รู้แล้ว
มี
ทำไมไม่เห็นใครมาตายสักคนเลยวะไอ้เหี้ย
ขออนุญาตเต็มระบบนะ
อยู่ข้างล่างลงข้างล่างด่วน
ข้างล่างเด้อ
ยิงหน่อย
รถดำรถดำ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
โอ้ยเดินตีละตาย
อยู่ไหน
เออตี
เดี๋ยวแม่งยากว่ะ
เอาเฮ้ยเออ
ไปข้างบนเนี่ย ขอใหม่นะขอลั่นเลยนะ เอาเพลงเดิมเพลงเดิมอาจจะเป็นเหมือนจะมีเครียดหน่อยเนาะ
เอ้ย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 
พร้อมลั่นยังพร้อมลั่นยัง
พร้อมพร้อมพี่ชาย
เพื่อนพี่ถืออยู่ป่ะ
บอลยิงบอลยิง
เอาเลยครับพี่ชาย
จบ
ลั่นเลยน้องลั่นเลยลั่นเลย ยาวไปน้องยาวไป ยาวไปยาวไป พร้อมนะพร้อมนะ มาว่ะ
อ้อนอยู่ในน้ำช่วยอ้อนหน่อยอ้อนอยู่ในน้ำช่วยอ้อนหน่อย
ไอ้อยู่ไหน
ไปไหน
ไม่ครับแต่ว่าร้อง
พี่คนไหน
You are the one who can find me. I wanna hear the sound when all this shit is all about me. I feel like I have been night for you got you making my day
ใ
You been me with desire. Can't get you out of my mind. ชวนเธอมาผมกับวิดีโอไปรับจนมาโนตอนนั้นเธอยังตัวเล็กตอนนั้นเธอยังไม่โตเลยอยู่อะไรต้องขอเลยเธอสวยจนผมต้องขอเลยอยากจะเอาไปโมเลย
ศพอยู่ใต้คลองว่ะใครจะเอาก็ตายอ่ะตอนนี้
ศพอยู่
ก็เอาไปส่งใครอ่ะ
ศพอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
ศพอยู่ไหน
ผมหล่อไหมนี่ ผมทำขนาดนี้แล้วผมเท่ไหมนี่ครับ เอาพี่มาละจัดไป It's the motherfucking D.R.E. The Dre motherfucker. You know I'm mobbing with the D.O.double-G. Straight off the fucking
สาวกลัวสาวกลัว
กูได้จงใจเย็น
สวยสวยอ้อนอ้อนพี่
ได้นะ
อ้อน
ดูก่อน
ไม่ครับแต่ว่าร้อง
เชี่ย เอามีว่ะ
เขามาเปิดรถบัมเมียในน้ำไม่ได้ตา
ยิงกูวะ อะไรผมไม่ได้ชอบ ผมไม่ได้ชอบแบบนั้นเลื่อนไป ใครวะเฮ้ยใครมันแทงกูในน้ำ
ปาตีเราโดนปาตีเราโดนข้างล่างปาตีเราโดนข้างล่างช่วยด้วย
อยู่ไหนปื๊ด
ปาตีเราโดนข้างล่าง
มันว่ายน้ำไปนู่นแล้ว
มึงมาที่นี่
อยู่ใต้นี่เลย
ไอ้โง่จบ
มาปืน
ไอ้โง่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใครจะหาชุบก็ชุบอ่ะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
โอเคครับโอเคครับ
ศพไปไหนแล้ววะเนี่ย
อยู่ข้างล่างอยู่
แกศพไปไหนวะ
ดีนะมีการขับแบบน้ำ
ถ้าเยี่ยแฟงนี้รำคาญชิบหายเลย
ไอ้ยอดเนี่ย
มันไปนู่นแล้ว
มาขยับที่อ่ะ
เล่นอีโมในน้ำไหมตอนห้องอีโมในน้ำเลยปะ
ฝั่งอีกรอบเหรอ
ไอ้ยอดยอดไปดิ
กูมีแผน
ไอ้ยอดรอพี่ด้วยน้อง
ฆ่าพี่จิ๋ว
ขึ้นฝั่งมาแล้วฮัลโหล
จะได้เอาศพไปส่งง่าย
ๆมาแล้วนี่ไง
กูศพหน่อย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโคตรไกล
จบยังเนี่ยเกมอ่ะ
มีคนขึ้นฝั่ง
จบยังพี่มีใครตายไหม
ผมไม่ชอบมันเลือนไปหนู
กูศพในน้ำด้วยดิ
เดินข้ามศพกูผ่านศพกูนะ
ยอด
ที่ไม่มีไฟ
กูเมื่อกี้
ยอดทรยศยอดทรยศ
แล้วแต่
แทงกูเมื่อกี้
ไม่เหมือนพวกลิ้นพลิกไอเนี่ยพลิกเหลี่ยมพลิกมุม
อ่ะรู้นิสัยสันดานอ่ะเกมนะ
ให้ผมรับงานมาอีกที
เหี้ยเหี้ยยอดอะแทงกูไอ้สัตว์เมื่อกี้
ไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้ว
ด้วยมันตีผมด้วยยอด
มีอะไรผมไปชุบคนใต้น้ำมาครับ ไปกู้ศพมาครับ
เกมจบแล้วเหรอ
ผมไปชุบปุ๊บแม่งพอผมชุบปุ๊บแม่งมาไม้ยกใส่ผมไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าช่วยแม่งเลย
มาตื่นมาโซ่
ไม้ยกเฮ้ยมึงจะชนหาแม่มึงลุยกะหรี่มึงรู้ตัวด้วยนะว่าเป็นกูนะไอ้สัสได้ลุยกะหรี่
ครับโทษทีครับโทษทีครับ
ฝั่งบ้านเราแล้วฝั่งบ้านเราฝั่งพฤษภาพฤษภา
ไม่ใช่
พฤษภาพฤษภา
น่ะเตะเว้ยผมสายขึ้นนะผมสายไม่ขับหนีนะแล้วแต่
ไปทำไมพฤษภา
โอ้ดูเอา
ไปขับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเกียรติพฤษภาก
ลับบ้าน
วัดคมไม่มีใครไหวกับผมอยู่แล้ว ถ้าจะวัดคมอ่ะพี่จุ๊บไป
เกียรติพฤษภา
เฮ้ยมัน
พี่จอจะวัดคมเว้ย
รถไฟฟ้าไปสะพานรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
สะพานปลา
รถไฟฟ้าไปสะพานปลา
มันลองแล้ว
ตอนยืมกันนี้ขอให้พี่ตอนยืมกันนี้พี่ตอนกันนี้พี่
มาเดี๋ยวอย่าเป็นสนอย่าไปเครียดน้อง
เฮ้ยของขึ้นก่อน
มึงก็เอารถบัมดิเฮีย
กูจะตาย
หลังเอาดิ
กูหาคนเข้าแก๊งได้แล้วนะสองคน
โหชลาแก๊งมาหรือเปล่าเนี่ยขออย่าเอาแบบพวกนี้เด้อ
ผมได้นะถ้าใครอยากเห็นเด็กใหม่เจอกันที่บ้าน
อย่าไปคงอย่าไปคิดอย่าไปสนใจว่าคนอย่าสักทีมันนั่นลายมันคงที่มันเกลียดมันบ่เข้าใจ
ที่แล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ย
ยอดรถอะพี่
ไม่ครับแต่ว่าร้อง
อันนี้บอกว่ายอด
ตีมาดิตีเหี้ยแฟงดิ
ตีเหี้ยแฟง เดินกันนั่นนอก
พี่ตอยเขายิงผมทำไมเนี่ย
อะไรไม่ได้ยิง อยู่กลาดกลาง
มาพี่
ทำอะไรกันเนี่ย
ได้ของผมเป็นคนเอาตีมาส่ง
ไหนพี่จุกไม่ได้
กลับเหรอ
พาพี่ยอดไปพาไป
ไม่กูอ่ะเป็นคนเอามาถึง
ไม่ออนมันว่ายน้ำผ่านเส้น
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวกิจกรรมรอบต่อไปจะ
ผมไม่ได้ชอบ
พี่ตีฟื้นแป๊บนึง
กิจกรรมรอบต่อไป
ไม่มีคนเกียร์หนึ่ง
เลือดไม่มีแล้ว
สกินเขามาขายตรงเนี้ยมีให้
เดี๋ยวเอาเลยนะรอบหน้าผมไปแล้ว พอแล้วมดจะเป็นลาดแล้วมั้ง
2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน 2ใครเอามาครับสกินตรงนี้
ไปก่อนพี่ต๊อด
เอากรรมการเอากรรมการนี่กรรมการพี่ตีเอาไว้เนี่ย
ไหนอ่ะ
ถอยไม่ได้
ไปครับผมดึงก่อนนะพี่
ก็คิดเอาสวยพี่ต้องเปิดคลิปก่อนพี่ต้องเปิดคลิป พี่ลงก่อนพี่ต๊อด
ที่บ้านไปเจอกันที่บ้าน
ไหนไปเจอบ้าน
ครับ
กูเอาเด็กใหม่มาสองคน
พี่ชาย
ไปเจอที่บ้าน
อะไร
ไอ้พัดไปที่บ้านดิเยี่ยไปเทสเด็กใหม่กูหน่อยมือดี
อย่ายิงไงยิงมา
เออมา เดส
ไปเอาตังค์ไปก่อน น้อง
ไปครับพี่ชาย
เรื่องรุนแรง โอ้โหเลี้ยว10 ล้อ
รู้เรื่อง
ควายใส่มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมันคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟเองมึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมันคนละเลนชะตามันคงลิขิต